สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคนะครับเมื่อนี้ทางช่องเฮาได้เดินทางมาถึงวัดปู่กุดใหญ่นะครับ เพื่อมาตามแนวทางตัวเลข งวดวันที่1มิถุนายน 2565 นะครับเพื่อเป็นแนวทาง นะครับให้ FC เฮา ว่าปู่สิให้แนวทางตัวเลขไปทางทิศทางใดนะครับ ขอกราบเรียนเชิญ FC ทุกท่านนะครับ มาตามแนวทางตัวเลขนำปู่กุดใหญ่ พร้อมกันครับ กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการค่ะ
เจริญพรลูก
ครับ
ค่ะ
พา FC มาตามแนวทางนำปู่ครับ งวดวันที่1มิย
มี
2565
มี
โชคมันมาเด้อ
ครับ
เดี๋ยวไม้บรรทัดพิเศษ ไม้บรรทัดรุ่นเดอะ
<laughs>
คือ เขาอยู่ที่ว่าเงินกันแปลเป็น
มันก็เข้าล่ะปู่
192ซับเอาเนาะ กัน 192 กับ 36นี่แหละว่ามัน36ผมเนาะออกปีละสองเที่ยปีละ
ครับมันก็ซับเอาอยู่หัน ครับ
เห็นบ่ แต่นายบ่
ปู่อันนี้ก็ตัดเลนเอาล่ะปู่มันก็
ปู
คือว่าโอเคอยู่ก็เข้าอยู่ตัดเลนเอา
รู้จักแล้ว มันก็ออก012 012 12ตัด มาคือเขาสู่คูณแบบนี้ไหม
236ที่ปู่
อืม
รอปูตั้งหลักไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวปู เขียนชุดสองตัวให้นะคะ เลขวิ่งให้นะคะเนาะ
มากบ่900
มัน
มันลงมาสิเด้
ครับ
ลงมาอย่างนี้ก็ต้องเอาไปตามสูตรมันแล้วสูตรมาสิเนาะ ตามสูตร
ใส่ดีกว่าอันไม้บรรทัดอีกเนาะปูเนาะ ไม้บรรทัดปูมีเด้อพี่น้องแต่ว่าปูบ่ใส่เนาะปูมักใส่รีโมท
อ้าวครับเบิ่งแนวทางนำกันเด้อ FC เฮา ครับเบิ่งแนวทางนำกันนะครับ
ดูเอาไปหา เมืองรถ หามัน ฮ่า บ่ให้หลายคู่ดอกมันสิงง
เอาน้อยๆแข็งๆว่าปู่
ผู้ใดมักซุ่มนี่ก็เลือกเอานี่ ชุดไผชุดมันนี่ นี่อะไร26แล้วก็59 74 86นะ ตัวนี้ก็89 98 36นี่มาอีกแล้ว ส่วนคือเขา48อีกกันไหม เนาะ348นี่ไหม
ครับ
เพราะว่าเลขกูมักดี นี่แหละมัน28 27 26ไล่รุ่นแล้ว629รุ่นแล้วเนาะ25นี่ 62 52นี่เอาสามตัว สามตัวใส่แถวล่างเนาะ
ค่ะปู่
ครับ
เอาซ้ำนี่แหละเขาสิงงเขากันเขาเบิ้งน้ำมูเนียวเขามักตัวใดไก่เขารถเอฟซี
ครับ
ค่ะ เอาพี่น้องกัน นะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะเนาะด้านหน้าที่ปูเขียนลงมานะคะสามตัวนะคะ
เอาสามตัวชั่วๆไป
สามารถเอาไปซื้อได้นะคะเนาะ เลขวิ่งปูเขาก็เขาอยู่เนาะค่ะเนาะปู
7 8 6มันจะสามคู่เนาะ สามคู่
ค่ะปู
6 7 4โอ้บ่เลขวิ่งตี
ค่ะเลขวิ่ง
ครับวิ่งเฮาในปู่
วิ่งออกกำลัง
ครับสายวิ่งสายแล่นเฮา
วิ่ง เด่น6
ฟันหกเลยเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ลอง 0
ค่ะ
อืม
นั่นแหละ
ครับ
เอาเขาดู
อ๋อค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะ ชัดเจนนะคะเนาะตัวเลข
00มา00ก็เอา900
ค่ะ
เอาแคปหน้าจอไว้ครับ FC เฮาครับ เพื่อหยิบจับฉลากกินแบ่ง
ปูมัก 2659อยู่แล้วเนาะปู
รัฐบาล
ปูวงให้แล้วนะคะเนาะก็คือด้านหน้านะคะ ที่ปูเขียนลายลงมาพี่น้องสามารถเอาไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะคะเนาะเพราะว่าเขาดีนะคะรางวัลเลขหน้าเลขท้ายนะคะ ในชุดนี้นะคะเนาะ
งวดที่ผ่านมาเนาะปูเนาะนี่ปูขีดเส้นไว้ให้เบิ่งเรื่องงวดที่ผ่านมา
นี่เด้เห็นบ่นี่
ค่ะ
530ก็เป็น540นี่ไหม
ค่ะ
นี่เห็นบ่ใกล้อยู่ดิ แต่ก็361 36 361มันเป็น2
236 736
236 เป็น7ซะหนึ่งเป็น7ซะนี่เนาะ
ค่ะ
นี่ไหม
เอาค่ะพี่น้องอดีปูก็ออกมาให้แล้วนะคะก็มี2659นะคะ7486ก็คือเป็นสี่คู่บนล่างนะคะเนาะเลขวิ่งนี่เฮาวิ่งบนล่างเล่นมาปู เลขวิ่ง
วิ่งตัวเดียว เด่น6รอง0
ล่างแหละนี่มันส่วนมากมันจะไปล่างนั่นล่ะ
อ๋อ
ครับ
ตัวเด่นวิ่ง6นี่เป็นล่างเด้อค่ะ ปูวานะคะเนาะ
เลขวิ่งมันเป็นเลขล่างนั่นล่ะอันนู้นนี่ล่างหมดเนี่ยเลขล่างมาล่างหมด
รอง0 นะคะ เลขวิ่งเป็นเลขล่าง ค่ะ
ครับ
เพราะเลขมันเทียบใส่เลขล่างมันเทียบเหมือนแล่นทุรดไปออกบน
ค่ะ
มันก็ธรรมดาละปู
<laughs>
เพราะว่าเลขมันมีล่างมีบนเด้
เพราะว่าเลขล่างลอตเตอรี่
ครับมันเพื่อความบ่ประมาทของ FC เฮาก็พิจารณาเอาเนาะปู
เนี่ยตัวสำคัญ
ครับเพราะว่าปูให้แนวทางไปแล้ว
ครับ
ชุด3ตัวนะคะ มี562 786 674นะคะเนาะ แคปหน้าจอไว้นะคะ ไว้หยิบจับจากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ ตัวเลขทุกตัวนะคะ มีสิทธิ์เขาสิทธิ์หลุดนะคะ ถ้ามักถ้าชอบจังตามมามักกับปล่อยผ่านเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
มากบ่
งามอยู่ค่ะปู
ตัวนี้ก็งามนี่มาดูนี่ไก่เลี้ยงกัน
ค่ะ
ครับ
แม่นไหม ดูเนาะ
ค่ะ งามอยู่ค่ะปูเอาพี่น้องผู้ใดมักนะคะ ตัวเลขถูกใจโดนใจก็แคปหน้าจอเด้อค่ะ ค่ะ
มาดูเพิ่นยังบ่นี่แต่ว่ากันพร้อมผู้เดียว
แม่นบ่ปู กันเบิดปีนะคะ
นี่
เนาะค่ะ
ไป
เอาค่ะ
บอก FC เขาบัดนี้
ค่ะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณปูเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันแนวทางให้แฟนคลับทางช่องนะคะปู
ก่อนกัน วันรวยๆ
ค่ะ
เอาไปนำอันนี้
ค่ะ
ตัวอย่างบางตอน
สาธุค่ะปู
ครับเป็นจังไดพี่น้องเฮาหลังจากฟังแนวทาง จากหลวงปู่กุดใหญ่เฮานะครับแนะแนวทางตัวเลขให้แล้ว นะครับถ้ามักถ้าชอบก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ เพื่อพิจารณาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาล ถ้าขัดก็ผ่านนะครับทางช่องเฮาเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับทางช่องเฮาไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้ามักถ้าชอบก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ สุดท้ายนี้ให้พี่น้องเฮาอยู่ดีมีแฮงร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนอย่าเจ็บอย่าไข้
ถามว่าบ่มีผัวนี่ล่ะมันว่า
อย่าป่วย โชคดีมีแฮงทุกท่านสวัสดีครับ